เนาะเบิ่งแหน่พี่น้อง ไปเฮ็ดงานฝนฝนตกบัดนี้ เฮ็ดจะได้ดีนี่ มาแห้งกว่าเก่าบาดนี้ ตกแห้งกว่าเก่าอีหลีครับ ครับผมพี่น้อง โอ้เบิ่งแน่ครับ อยู่ป่าฝนก็ตกครับ ว่าแต่สบายสบายบ่แม่นครับ ฝนตก ฝนตกก็ได้มาครับฝนตกก็ได้เฮ็ดงานคือเก่า โอ้มาเบิ่งเด้อครับเด้อ ชีวิต นี่นะครับ ชีวิตทหารพรานครับผม ฝากห้องบึ้มๆครับฝนตกอยู่ตลอดเลยครับเด้อ จังไหนดีครับคืนนี้สิได้นอนบ่นี่ ฝนตกเปียกเบิดแล้วครับ ของเปียกเบิดแล้วเปก็เปียก เปก็เปียกคนก็เปียกครับ สิไปนอนไสนี่ อ่าหัวหน้าเอาไปนอนไสกันดีหัวหน้าคืนนี้ เอาละครับกางเต็นท์แล้วครับ ฟังนั้น ฝนตกครับเปียกเบิดปูดแก่เสือก็มีครับ เปียกเบิดเฮ็ดหยังบ่ได้
แล้ว
เอาจังไหนดีหัวหน้าเฮาฝนตก
มานี่ต่อไปต้มมามาแล้วเว้ยเนาะ
เต็นท์ก็ขาดครับ ฮะ
ต่อไปต้มมามา
ก่อไฟตุ่มมาบ่
แม่แล้วก็ติดดูฝนตกนี่ หลายเลยเปียกหมดเลยนี่เออ
ฝนก็ตกเบิ่งนะครับแก่เสือเลย อาจจะได้หัวหน้า ฝนตกเอาจังไหนนี่
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นบ่ครับ
ต่อไปอาหารญี่ปุ่นอย่างเดียว
มื้อนี้
ดีแห้งมาเฮา
สงสัยน่าจะได้อาหารญี่ปุ่นครับมื้อนี้ครับ
อยู่โตเกียวซุมือเลยวะ
นะครับ
ขาฝนมาเลยไหมมังหันนะ
เต้น พาเต้นก็ขาดบ่ได้แล้วครับนี่
ฝนพายุแห้งถล่ม
ฝนพายุแห้งถล่มครับฝนตกแห้ง
ไอ้จะคิดว่าตกหนักคนนี้
บ่น่าเชื่อเลย
ที่แรกมาก็แดดเปรี้ยงเนาะฮ้อนขนาดเลยพอถึงโคมเดียวอ่ะ
ฝนตกอย่างแห้งครับ
เบิ่งเด้อพี่